สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ดิฉันก็พาคุณผู้ชมกลับมาที่หมู่บ้านน้ำใสอีกครั้งนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันแรกของที่นี่ที่จะผลิตน้ำประปาใช้กันเองค่ะแหมน่าตื่นเต้นจังเลยนะคะ อุ๊ยตอนนี้เขากำลังจะเริ่มกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวดิฉันต้องรีบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน รอด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณพงษ์ค่ะ คุณผู้ชมจำคุณพงษ์ได้ไหมคะ คุณพงษ์เป็นเจ้าหน้าที่จากกรมอนามัยค่ะ
สวัสดีครับ
อืมดิฉันทราบมาว่าวันนี้เป็นวันแรกของการผลิตน้ำประปาของหมู่บ้านน้ำใสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาผลิตน้ำประปากัน ซึ่งมีหลายขั้นตอนที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับคุณแนน แล้วก็ได้ชาวบ้านนะครับที่อาสาจะมาช่วยในการผลิตน้ำประปาครั้งนี้ครับ
แหมคุณพงษ์คะดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าดิฉันอยู่บนเรือใหญ่ที่กำลังแล่นออกสู่ท้องทะเลเลยล่ะค่ะ ฮะ
เริ่มปฏิบัติงาน ขั้นตอนแรกของการผลิตน้ำประปา คือการเดินเครื่องสูบน้ำครับ ต้องตรวจสอบประตูน้ำของระบบประปาหมายเลขต่างๆ ดังนี้ครับ ประตูจ่ายน้ำจากหอถังสูงไปยังผู้ใช้น้ำประตูน้ำหมายเลขหนึ่ง
ประตูน้ำหมายเลขหนึ่งปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ประตูน้ำจากหอถังสูงเข้าถังกรองเพื่อใช้ในการล้างหน้าทราย ประตูน้ำหมายเลขสอง
ประตูน้ำหมายเลขสองปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ประตูน้ำจากถังกรองลงสู่ถังน้ำใส ประตูน้ำหมายเลขสาม
ประตูน้ำหมายเลขสามปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ประตูน้ำระบายน้ำทิ้งจากพื้นถังกรอง ประตูน้ำหมายเลขสี่
ประตูน้ำหมายเลขสี่ปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ประตูน้ำระบายตะกอนในถังกรอง ประตูน้ำหมายเลขห้า
ประตูน้ำหมายเลขห้าปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ประตูน้ำระบายตะกอนในถังตกตะกอนประตูน้ำหมายเลขหก
ประตูน้ำหมายเลขหกปิดเรียบร้อยแล้วครับ
เปิดประตูน้ำส่งน้ำดิบ ประตูน้ำหมายเลขเจ็ด
ประตูน้ำหมายเลขเจ็ดเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ประตูน้ำระบายตะกอนคลองวนเวียน ประตูน้ำหมายเลขแปด
ประตูน้ำหมายเลขแปดปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ถึงตาผู้ช่วยกัปตันบ้างแล้วนะคะก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มเข้าสู่ไฮดรอลิกจัมป์ค่ะ
ก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มเข้าสู่ไฮดรอลิกจัมป์ปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มจากถังเตรียมเข้าถังจ่ายสารละลายสารส้มค่ะ
ก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มจากถังเตรียมเข้าถังจ่ายปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ก๊อกน้ำประปาสำหรับผสมสารละลายสารส้มและสำหรับผสมสารละลายปูนขาวค่ะ
ก๊อกน้ำประปาสำหรับผสมสารส้มและปูนขาวปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ก๊อกจ่ายสารละลายปูนขาวจากถังเตรียมเข้าถังจ่ายสารละลายปูนขาวค่ะ
ก๊อกจ่ายสารละลายปูนขาวจากถังเตรียมเข้าถังจ่ายปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ก๊อกจ่ายสารละลายปูนขาวเข้าสู่ไฮดรอลิกจัมป์ค่ะ
ก๊อกจ่ายสารละลายปูนขาวเข้าสู่ไฮดรอลิกจัมป์ปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจสอบประตูน้ำต่างๆเสร็จหมดแล้วต้องทำอะไรต่อคะ
เปิดเครื่องสูบน้ำดิบ
เปิดเครื่องสูบน้ำดิบค่ะ
เปิดเครื่องสูบน้ำดิบ โดยหมุนสวิตช์ลูกศรไปที่ตำแหน่งแฮนด์ ซึ่งเครื่องสูบน้ำจะเริ่มทำการสูบน้ำเข้าสู่ระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำ เปิดก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มเข้าสู่ไฮดรอลิกจัมป์ ซึ่งจะจ่ายสารละลายสารส้มเท่ากับที่ตั้งไว้ในขั้นตอนเตรียมการผลิต และเปิดก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มจากถังเตรียมเข้าสู่ถังจ่าย หากน้ำดิบมีความจำเป็นต้องเติมสารละลายปูนขาว ก็ให้เปิดก๊อกสารละลายปูนขาว และให้จ่ายสารละลายปูนขาวในปริมาณใกล้เคียงกับสารละลายสารส้ม และเปิดก๊อกจ่ายสารละลายปูนขาวจากถังเตรียม เข้าสู่ถังจ่ายสารละลายปูนขาวด้วย
อืมดิฉันรู้สึกว่าการผลิตน้ำประปาเนี่ยก็เหมือนภารกิจของกะลาสีเรือเหมือนกันนะคะ ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณแนน
ก็ดีค่ะเราขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำอะไรอีกบ้างคะคุณพงษ์
เป็นการตรวจสอบการเกิดตะกอนของน้ำและการปรับอัตราการจ่ายสารละลายสารส้มให้เหมาะสมครับ
อืมแล้วเราจะตรวจสอบการเกิดตะกอนของน้ำได้ยังไงอะคะ
มาตรงนี้สิครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นตำแหน่งครึ่งหนึ่งของคลองวนเวียนแถวแรก คือจะอยู่ประมาณช่องที่ห้าถึงหก นับจากช่องของไฮดรอลิกจัมป์ต้องดูว่าตะกอนรวมตัวกันเป็นก้อนมีขนาดเท่ากับหัวเข็มหมุด หรือประมาณ สามมิลลิเมตรหรือไม่ หากขนาดของตะกอนเล็กกว่าหัวเข็มหมุด ก็ให้ปรับอัตราการจ่ายสารละลายสารส้มเพิ่มเติม จนกว่าขนาดตะกอนจะมีขนาดใหญ่เท่า หรือใหญ่กว่าหัวเข็มหมุดเล็กน้อย และให้สังเกตว่าตะกอนจะต้องเกิดที่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งของคลองวนเวียนแถวแรก และเมื่อปรับอัตราการจ่ายสารละลายสารส้มเพิ่มทุกครั้ง ให้จดจำนวนรอบการหมุนเปิดก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มไว้ด้วย ในกรณีที่ตะกอนเริ่มเกาะกลุ่มกันอย่างเห็นได้ชัด ในคลองวนเวียนช่องที่สองหรือสาม นับจากระยะที่น้ำไหลออกจากไฮดรอลิกจัมป์แสดงว่าเราเติมสารส้มมากเกินไป ตะกอนหรือที่เรียกกันว่าฟล็อกนี้จึงเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเกินความจำเป็น ควรลดปริมาณอัตราการจ่ายสารละลายสารส้มลง โดยปรับหมุนก๊อกควบคุมปริมาณสารส้ม แต่ถ้าหากตะกอนรวมกันเป็นฟอกที่บริเวณเลยช่องที่เก้าไปแล้ว แสดงว่าปริมาณอัตราการจ่ายสารส้มที่เติมลงไปนั้นน้อยเกินไป ควรเพิ่มปริมาณอัตราการจ่ายสารละลายสารส้ม โดยปรับหมุนก๊อกปรับปริมาณอัตราการจ่ายให้มากขึ้น
เป็นไปได้ไหมคะที่เราปรับอัตราการจ่ายแล้วตะกอนก็ยังเกิดเลยช่องที่เก้าของคลองวนเวียนอยู่อะค่ะ
เป็นไปได้ครับคุณแนน ในกรณีนี้นะครับก็ให้แก้โดยการเติมสารละลายปูนขาวลงไปครับ
รอจนกระทั่งน้ำเต็มถังตกตะกอนในส่วนนี้ ตะกอนที่รวมตัวกันเป็นก้อนขนาดใหญ่ จะตกลงสู่ก้นถังตกตะกอน ปล่อยให้น้ำไหลจากถังตกตะกอนเข้าสู่ถังกรอง จนกระทั่งระดับน้ำในถังกรองต่ำกว่าขอบถังตกตะกอนประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เปิดประตูน้ำหมายเลขสาม เพื่อให้น้ำที่ผ่านการกรองจากถังกรองไหลลงสู่ถังน้ำใส โดยเปิดประตูน้ำตามจำนวนรอบที่ตั้งไว้ เพื่อรักษาระดับน้ำในถังกรองให้คงที่ ตรงตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ ซึ่งจะทำให้อัตราการกรองคงที่เท่ากับปริมาณน้ำที่สูบเข้าสู่ระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบ สำหรับระบบประปาหมู่บ้านผิวดินเท่ากับ สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และสำหรับระบบประปาหมู่บ้านผิวดินขนาดใหญ่เท่ากับ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้เรากำลังจะเติมคลอรีนกันค่ะ ดิฉันจะเสียบปลั๊กเครื่องจ่ายสารละลายคลอรีน เพื่อจ่ายสารละลายคลอรีนลงในถังน้ำใสค่ะ ซึ่งอัตราการเติมก็จะเป็นไปตามที่ได้ปรับเตรียมไว้แล้วค่ะ เราต้องเติมสารละลายคลอรีนตลอดเวลาที่ทำการกรองน้ำเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ใช่ไหมคะคุณพงษ์
อ๋อใช่แล้วครับคุณแนน การเติมสารละลายคลอรีนนี้นะครับในบางระบบเนี่ยอาจจะทำในตอนที่เราสูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นสู่หอถังสูงก็ได้ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราไปถึงขั้นตอนนั้น แต่เมื่อเราทำการกรองน้ำจนกระทั่งน้ำเกือบเต็มถังน้ำใสแล้วนะครับ เราก็เริ่มต้นสูบน้ำประปาจากถังน้ำใสขึ้นสู่หอถังสูงครับ
งั้นให้ดิฉันช่วยนะคะ เราต้องทำยังไงบ้างคะ
เราจะสูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูงนะครับ เริ่มจากเปิดเครื่องสูบน้ำดี โดยหมุนสวิตช์ลูกศรที่ตู้ควบคุมเครื่องสูบน้ำดีไปตำแหน่งแฮนด์ ซึ่งเครื่องสูบน้ำดีจะเริ่มทำงานสูบน้ำประปาจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูง แต่ถ้าในกรณีที่มีการติดตั้งสวิตช์ลูกลอยเพื่อควบคุมการสูบน้ำ ก็ให้หมุนสวิตช์ลูกศรไปที่ตำแหน่งออโต้ เครื่องก็จะสูบน้ำให้ และจะตัดอัตโนมัติเมื่อน้ำเต็มหอถังสูง
ที่ผมบอกเมื่อครู่ว่ามีการเติมคลอรีนในอีกบริเวณหนึ่ง ก็คือตอนนี้แหละครับคุณแนน โดยจ่ายเข้าในเส้นท่อขณะสูบน้ำขึ้นหอถังสูง
เอ๊ะคุณพงษ์คะ เมื่อครู่คุณพงษ์บอกว่าเครื่องสูบน้ำจะตัดเองถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งลูกลอย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดตั้งลูกลอยล่ะคะ เราจะทราบได้ยังไงว่าน้ำเนี่ยเต็มหอถังสูงแล้ว
เรามีวิธีสังเกตครับ
ที่ป้ายบอกปริมาตรน้ำของหอถังสูง ถ้าน้ำเต็มเราก็ต้องปิดเครื่องสูบน้ำขึ้นหอถังสูง รวมถึงปิดเครื่องจ่ายสารละลายคลอรีนในกรณีที่เติมคลอรีนในบริเวณนี้
ตอนนี้เราก็มีน้ำประปาไว้สำหรับบริการสมาชิกผู้ใช้น้ำแล้วสิคะเนี่ย
ใช่ครับ
การจ่ายน้ำทำโดยการเปิดประตูน้ำหมายเลขหนึ่ง เพื่อจ่ายน้ำจากหอถังสูง เข้าสู่ท่อเมนจ่ายน้ำของระบบประปาเพื่อให้บริการน้ำประปาที่สะอาดปราศจากเชื้อโรคแก่ประชาชนในหมู่บ้านต่อไปครับและเมื่อสมาชิกผู้ใช้น้ำเปิดก๊อกใช้น้ำ จะทำให้ปริมาณน้ำในหอถังสูงลดลง เมื่อลดลงถึงระดับที่มีน้ำเหลืออยู่ในหอถังสูงประมาณ สิบ ลูกบาศก์เมตรสำหรับระบบประปาผิวดินและ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรสำหรับประปาผิวดินขนาดใหญ่
เราจะต้องเปิดเครื่องสูบน้ำดีเพื่อสูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นสู่หอถังสูงอีกครั้งเพื่อจะได้มีน้ำประปาเพียงพอที่จะให้บริการแก่สมาชิกผู้ใช้น้ำตลอดเวลาครับ
ดิฉันเดาว่าในกรณีที่เป็นเครื่องสูบน้ำที่ติดลูกลอยเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำดีก็ไม่ต้องคอยเฝ้าดูเพราะเครื่องสูบน้ำดีจะทำงานเองโดยอัตโนมัติเมื่อระดับน้ำในหอถังสูงลดลง
ถูกต้องครับ
จากนั้นก็ต้องกลับมาดูที่ถังน้ำใส ถ้าปริมาณน้ำในถังน้ำใสยังไม่เต็มก็ให้ทำการกรองต่อไปจนกระทั่งน้ำประปาเกือบเต็มถังน้ำใส แล้วจึงปิดเครื่องสูบน้ำดิบโดยหมุนสวิตช์ลูกศรที่ตู้ควบคุมเครื่องสูบน้ำไปที่ตำแหน่งออฟ เครื่องสูบน้ำดิบก็จะหยุดทำงานแล้วอย่าลืมกลับมาตรวจสอบว่าปิดเครื่องจ่ายสารละลายคลอรีนแล้วหรือยังรวมถึง ก๊อกจ่ายสารละลายสารส้มทั้งที่ถังเตรียมเข้าสู่ถังเติมสารละลายสารส้ม และที่ถังจ่ายสารละลายสารส้มเข้าสู่ไฮดรอลิกจัมป์ รวมถึงต้องปิดก๊อกจ่ายสารละลายปูนขาวที่ถังเตรียมเข้าถังจ่ายสารละลายปูนขาวด้วยครับ ส่วนน้ำดิบที่ค้างอยู่ในถังกรอง ก็ปล่อยให้กรองต่อไปจนหมดแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการผลิตน้ำประปาครั้งแรก
เออแล้วเมื่อไหร่เราจะเริ่มผลิตน้ำประปากันอีกครั้งล่ะคะ
เราจะทำการผลิตน้ำประปาครั้งต่อไปเมื่อน้ำในถังน้ำใสเนี่ยลดลงเหลือแค่ครึ่งหนึ่งนะครับหรือที่ ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรสำหรับระบบประปาผิวดินแล้วก็ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรสำหรับประปาผิวดินขนาดใหญ่ครับคุณแนน
หลังจากที่ปริมาณน้ำในถังน้ำใสลดลงถึงปริมาณที่กำหนด ก็ให้ทำการผลิตน้ำประปาได้อีกครั้ง โดยหมุนสวิตช์ลูกศรไปที่ตำแหน่งแฮนด์ เครื่องสูบน้ำดิบก็จะเริ่มทำงาน
ถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ติดลูกลอยที่เครื่องสูบน้ำดิบล่ะคะจะได้เป็นอัตโนมัติ
ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ
ผู้ดูแลจำเป็นที่ต้องตรวจสอบระบบการทำงานอื่นๆ ทั้งการเปิดและปิด ระบบการเติมสารละลายสารส้มปูนขาวและคลอรีนด้วยตัวเองตลอดเวลาการที่ผู้ดูแลจะตรวจสอบและทำการเปิดปิดเครื่องสูบน้ำดิบเอง ก็จะมีความสะดวกต่อการควบคุมการทำงานมากกว่าครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอคะ
ยังมีข้อควรจำอีกนะครับว่าเมื่อจบสิ้นการผลิตในแต่ละวันแล้วผู้ดูแลจะต้องระบายตะกอนในถังตกตะกอนคือประตูน้ำหมายเลขหก หรือระบายตะกอนเมื่อตะกอนมีความหนาจากพื้นถังตกตะกอนประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
นี่แสดงว่าเราดำเนินภารกิจการผลิตน้ำประปาจบสิ้นลงแล้วใช่ไหมคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่น่าเสียดายที่เราได้ผ่านส่วนของถังกรองมาแล้วครับยังมีเรื่องการควบคุมอัตราการกรองที่น่าจะกล่าวถึงครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาย้อนเวลากลับไปตอนที่เราอยู่ถังกรองกันดีกว่าค่ะ
ทำได้เหรอครับ
คุณพงษ์ลืมไปแล้วเหรอคะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในเทปวิดีโอ และดิฉันก็มีรีโมทคอนโทรลอยู่ในมือด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถังกรองกันแล้วนะคะ ดิฉันว่าเชิญคุณพงษ์พูดเรื่องการควบคุมอัตราการกรองได้เลยค่ะ
เมื่อครู่ตอนที่เราอยู่ที่ถังกรอง เราเพียงคอยสังเกตน้ำจากถังตกตะกอนเข้าสู่ถังกรอง และปล่อยให้น้ำจากถังกรองไหลลงสู่ถังน้ำใสเท่านั้น เรายังไม่ได้พูดถึงการควบคุมอัตราการกรอง ซึ่งจะต้องดูประกอบกันหลายจุด เพื่อควบคุมกระบวนการกรองให้ได้คุณภาพ โดยสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องควบคุมก็คือ
ควบคุมความเร็วของน้ำ ถ้าน้ำที่ไหลจากถังตกตะกอนมีความเร็วมาก แก้ไขโดยยกสันเหล็กที่เรียกว่าเวียนนี้ขึ้นมา เพื่อเพิ่มปริมาตรถังตกตะกอน ช่วยให้มีเวลาในการตกตะกอนมากขึ้น และไม่ให้ตะกอนหลุดไปในถังกรองมากเกินไป อีกสิ่งที่ต้องควบคุมก็คือ รักษาระดับน้ำในถังกรอง ให้อยู่ต่ำกว่าขอบถังตกตะกอนประมาณ สามสิบ เซนติเมตรอยู่เสมอ โดยการปรับประตูน้ำเข้าถังน้ำใส คือประตูน้ำหมายเลขสาม คือเมื่อระดับน้ำในถังกรองสูงกว่าระยะ สามสิบ เซนติเมตร จากขอบถังตกตะกอน ซึ่งเป็นระดับที่สูงเกินไป ก็ให้เปิดประตูน้ำเพิ่มขึ้น เพื่อให้น้ำไหลเข้าถังน้ำใสมากขึ้น แต่ถ้าระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าระยะ สามสิบ เซนติเมตร จากขอบถังตกตะกอน ต้องลดความกว้างของประตูน้ำให้แคบลง เพื่อเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้น และการปิดหรือเปิดประตูน้ำหมายเลขสาม เราต้องปรับจนระดับน้ำคงที่ที่ระยะ สามสิบ เซนติเมตร จากขอบถังตกตะกอน ถ้าปรับระดับให้คงที่ไม่ได้ และน้ำที่ไหลลงสู่ถังน้ำใสยังมีความขุ่น แสดงว่าทรายกรองเริ่มมีปัญหา ควรตรวจหน้าทรายกรองว่าอุดตันหรือไม่ ถ้าอุดตัน เราก็ต้องทำการล้างหน้าทรายกรองด้วยวิธีล้างย้อน หรือถ้าหน้าทรายกรองแตกร้าว หรือแยกออก ต้องตรวจสอบเพื่อแก้ไข แล้วจึงเปลี่ยนทรายกรอง
อืมคุณพงษ์คะแล้วยังมีขั้นตอนอะไรที่ควรทราบเกี่ยวกับการผลิตน้ำประปานี้อีกบ้างคะ
อืมมีครับเป็นการเติมสารละลายสารส้ม ซึ่งควรทำเมื่อเราผลิตน้ำประปาไปได้สักระยะหนึ่งแล้วครับคุณแนน
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้เวลาผ่านไปหลายๆวันใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ
เมื่อเราผลิตเป็นน้ำประปาไปสักระยะหนึ่งแล้ว ปริมาณสารส้มที่เราใช้จะลดลงครับคุณแนน ให้เราพิจารณาจากตารางนี้ครับ
ถ้าเราเติมสารละลายสารส้ม เพิ่มขึ้นให้ระดับน้ำในถังเตรียมสารละลายสารส้ม เพิ่มขึ้นอีก สิบ เซนติเมตร ปริมาณสารส้มที่เติมลงไปก็คือ สิบ กิโลกรัม เติมน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วกวนจนละลาย จากนั้นเติมน้ำลงไปจนได้ปริมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตร คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วค่อยเติมสารละลายสารส้มลงในถังเตรียมต่อไปนะครับ
เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ยไม่เห็นยากเลยนะคะแล้วอย่างนี้เรามีอะไรต้องทำอีกหรือเปล่าคะ
มีครับ แต่ต้องย้อนกลับไปที่เวลาเดิมก่อนนะครับคุณแนน เราจะกลับไปตรวจวัดปริมาณคลอรีนกันครับ
ได้เลยค่ะ
เมื่อจ่ายคลอรีนเข้าสู่ระบบผลิตน้ำประปาแล้ว คลอรีนส่วนหนึ่งจะทำปฏิกิริยากับเชื้อโรคในน้ำ โดยทำให้เชื้อโรคหยุดการเจริญเติบโต และตายไปในที่สุด คลอรีนอีกส่วนหนึ่งจะหลงเหลืออยู่ในน้ำประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อลิตร เพื่อช่วยในการฆ่าเชื้อโรคที่อาจปะปนเข้ามาในภายหลัง สำหรับการตรวจวิเคราะห์ปริมาณคลอรีน ควรมีการตรวจวัดปริมาณคลอรีนที่หลงเหลืออยู่ จากท่อจ่ายน้ำในจุดที่ไกล จากระบบผลิตน้ำประปามากที่สุด เราสามารถวัดปริมาณคลอรีนที่หลงเหลืออยู่ได้สี่วิธีครับ ได้แก่ ดี พี ดี แบบที่หนึ่ง ดี พี ดี แบบที่สอง ออโตโทลิดีน และสุดท้ายคือ ชุดตรวจวัดคลอรีน ว เจ็ดสองศูนย์ แต่จะให้สาธิตทั้งสี่วิธีก็คงไม่ไหวนะครับ เอาเป็นว่าผมเลือกวิธีที่หนึ่งมาสาธิตให้ดูก็แล้วกันครับ วิธีนี้เราเรียกว่า ดี พี ดี แบบที่หนึ่ง อุปกรณ์ที่ต้องการคือผงเคมี ดี พี ดี หลอดกลมสำหรับวัด ตัวอย่างน้ำสองหลอด แผ่นจานเทียบสีมาตรฐาน และกล่องสำหรับเทียบสี วิธีทำก็คือให้ใส่น้ำตัวอย่างในหลอดกลมทั้งสองหลอด ปริมาณ ห้า มิลลิลิตร ใส่ผงเคมี ดี พี ดี หนึ่งซอง ลงในหลอดใดหลอดหนึ่ง เขย่าให้เข้ากันนะครับ ทิ้งไว้สักครู่ น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีบานเย็น นำหลอดทั้งสองใส่ลงในกล่องเทียบสี โดยให้หลอดที่ใส่สารเคมีอยู่ช่องด้านขวา และอีกหลอดอยู่ในช่องด้านซ้าย แล้วใส่แผ่นเทียบสีลงในกล่อง โดยให้รูตรงกลางสวมเข้ากับแกนของกล่อง แล้วปิดฝาด้านหน้า ยกกล่องส่องไปทางด้านที่มีแสงสว่าง ค่อยๆหมุนจานเทียบสีไปรอบๆ ดูที่หลอดแก้วทั้งสองหลอด จนกว่าสีจะเหมือนกัน อ่านค่าบนแผ่นจานเทียบสี ตรงช่องมองบนฝากล่องด้านหน้า จะได้ค่าปริมาณคลอรีนหลงเหลือ มีหน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรครับ เมื่อวัดปริมาณคลอรีนหลงเหลือแล้ว ก็ต้องมาปรับจ่ายสารละลายคลอรีนให้เหมาะสม ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้สามกรณี กรณีแรก มีคลอรีนหลงเหลืออยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งเหมาะสมสำหรับฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้ว ในกรณีที่สอง คือมีคลอรีนหลงเหลืออยู่มากเกินไป คือมากกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อลิตร เป็นการสิ้นเปลือง และทำให้มีกลิ่น เราต้องปรับอัตราการจ่ายสารละลายคลอรีนให้ลดลง แล้วลองตรวจวัดใหม่ในวันรุ่งขึ้น และปรับค่าปริมาณคลอรีนจนกว่าจะได้ค่าที่เหมาะสม แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ กรณีที่สาม มีปริมาณคลอรีนเหลืออยู่น้อยกว่า ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมต่อลิตร เราก็ต้องปรับอัตราการจ่ายสารละลายคลอรีนให้เพิ่มขึ้นนะครับ
คุณมงคะนี่เราทำขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
อ๋อยังครับคุณแนนเพราะยังเหลือการล้างหน้าใส่กรองซึ่งสำคัญมากครับ
ว่าไงคะพี่ใหญ่
ตอนนี้น้ำในถังน้ำใสเหลือครึ่งถังจะทำไงดีครับคุณพงษ์
อ๋อ อย่างนี้เราก็ต้องเริ่มต้นผลิตน้ำประปากันใหม่แล้วสิคะเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นก็รอช้าไม่ได้แล้วสิคะพวกเรามีภารกิจเร่งด่วนที่ต้องรีบทำคุณพงษ์คะชาวบ้านน้ำใสกำลังรอน้ำประปาจากพวกเราอยู่นะคะ งั้นพวกเราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ